พี่น้องมื้อนี้ตอนสายๆของวันที่ 26 วันจันทร์ที่ 26 พาเข้ามาป่าเห็ดนะพี่น้อง เห็นฝนมันตกหลายเทื่อละ สองเทื่อละ มาจอบเบิ่งหาเห็ดมันออกเนาะ ว่าตากข้าวตากหยังกะ โอ้ยพี่น้องตากฝน พี่น้องเบิ่งดอกไม้ ดอกเข็ม ดอกเข็มป่าพี่น้องงาม พอดีหน้าไตมันขี้นุ่น สุกพอดีหน่วยมัน งามพี่น้อง ไปครับ ป่าเห็ดกับป่าเก่าแหละ ไปเบิ่งว่ามันสิมีบ่ แต่ผมเห็นทางอื่นเขาเจ้าลงคลิปมันมีนะครับ ไปครับไป พี่น้องย่างมา มาพ้อเห็ดดินดอกหนึ่งพี่น้องนี่ แสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าเห็ดมันต้องมี มันต้องเกิดแล้วพี่น้อง ไป ไปต่อเฮา เลาะไปนำนี่แหละครับ พี่น้อง ดงกะหกหก เริ่มเป็นหนานี่หนาใบไม้หล่นเนาะ มันเป็นหนาเห็ดเกิดเด้ ไปย่างเข้าไปพี่น้อง พี่น้อง พ้อแล้วนี่ดอกแรกแหกหมานเกิดอีหลีเห็ด เห็ดไข่เขียวพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามพร้อม พ้อดอกหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องไป เขาสิได้พ้อแกงบ่หรือสิได้ป่น หก หกใบไม้อีหลีพี่น้อง ไปพ้อดอกเห็ดก็จั่งเบิ่งใหม่นะพี่น้อง นะพี่น้อง เข้ามากลางดงเลยเด้อ พี่น้องพ้ออีหลีเห็ด เห็ดไข่พี่น้อง กำลังเกิดเลย นี่ครับ พี่น้องพ้อแล้วเนี่ย กำลังเกิด ดอกงามพร้อม มีอีกบ่ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง โห ขี้ดินขึ้นมา นี่ครับ พี่น้องเห็ดอย่างอื่นก็ออกอยู่เด้ครับเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะมีอีก ไปเราลองหาไปเรื่อยๆ พี่น้องสรุปแล้วก็ย่างจนทั่วป่าทั่วดงเนาะ ได้เห็ดสามดอกสี่ดอก มันบ่แม่นหน้ามันเนาะพี่น้องหรือมันอาจจะเกิดหลายอยู่ก็ได้เพราะว่าใบไม้มันหนาแบบนี้ครับ ใบมันหนาผมบ่เห็นก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะมันบ่แม่นหน้ามันพร้อมเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องนะ ถ้ามันเกิดหลายอีกก็สิ พามาหาอีก เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปพุ่นละลงไปไร่ไปนาไปเบิ่งไร่นาส่วนผสมมาพุ่นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ